สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะ แล้วก็ทักทายเด็กๆที่น่ารักของคุณครูออสทุกคนเลยต้อนรับทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลแม่ระมาดอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากค่ะ กลับมาพบมาเจอกับครูออสคนสวยและก็ผู้ช่วยคนเก่งนะคะ พี่หนอนแก้วนั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ
วันนี้นะคะเราเดินทางเข้าสู่วันที่ห้านะคะ วันสุดท้ายแล้วในหน่วยการเรียนรู้ที่มีชื่อว่าโลกสวยด้วยมือของเราค่ะ วันนี้นะคะสาระการเรียนรู้ที่เราจะไปเรียนรู้กันก็คือเรื่องราวของโทษของสิ่งแวดล้อมนั่นเองค่ะ จะเป็นยังไงบ้าง ให้เด็กๆตามพี่หนอนแก้วไปเรียนรู้ได้เลยจ้า
สิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเรา ถ้าเราไม่รู้จักการดูแลรักษาก็จะมีโทษแบบนี้เลยค่ะ
สิ่งแวดล้อมมีประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตของคนเรา หากเราไม่ช่วยกันดูแลรักษา หรือทำลายสิ่งแวดล้อม ก็อาจจะเกิดโทษต่างๆมากมายนะคะ เช่น มลพิษทางดิน มลพิษทางดินหมายถึงดินที่เสื่อมสภาพ ส่งผลกระทบต่อพืชผักของเกษตรกร ทำให้เจริญเติบโตช้า หรือไม่พืชผักก็อาจตายเสียหายได้ ดินเสื่อมสภาพอาจเกิดจากการใช้สารเคมีในการเพิ่มผลผลิต หรือ การกำจัดศัตรูพืชของเกษตรกรนะคะ ต่อไป มลพิษทางอากาศ การเกิดมลพิษทางอากาศทำให้อากาศมีฝุ่นละออง ควัน และแก๊สบางชนิดที่ทำให้เกิดอันตรายต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตต่างๆ เกิดจากควันไฟ ฝุ่นละอองที่เกิดจากการเผาขยะ หรือว่าไฟป่าซึ่งเป็นภัยธรรมชาติ อาจเกิดจากควันรถยนต์ รวมถึงแก๊สพิษต่างๆที่ออกมาจากโรงงานอุตสาหกรรมด้วยนะคะ มลพิษทางน้ำ ที่เกิดจากน้ำทิ้งจากแหล่งชุมชน น้ำเสียที่ถูกปล่อยจากโรงงานอุตสาหกรรม ก็จะทำให้มีผลกระทบต่อการดำรงชีวิตของสัตว์น้ำต่างๆ อาจจะเป็นแหล่งแพร่เชื้อโรคต่างๆ เวลาที่เด็กๆนำน้ำมาใช้ อาจจะทำให้เด็กๆไม่สบายและเจ็บป่วยได้นะคะ สิ่งแวดล้อมต่างๆมีความสำคัญกับมนุษย์เรามาก เราต้องอาศัยสิ่งแวดล้อมเหล่านี้ในการดำรงชีวิต เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องช่วยกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมให้อยู่กับเราไปนานๆนะคะ
เอาละค่ะ ก็จบสิ้นกระบวนการเรียนรู้กันไปแล้วนะคะสำหรับสัปดาห์นี้โลกสวยด้วยมือเรานะคะ เรามาทบทวนกันก่อนค่ะว่าโลกสวยด้วยมือเรามีอะไรกันบ้างนะคะ เด็กๆของครูออสก็ได้เรียนรู้ในเรื่องราวของความหมายแล้วก็ประเภทของสิ่งแวดล้อมว่ามีสองประเภทนั่นก็คือ สิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แล้วก็สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นมาใช่ไหมคะรวมถึงการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมประโยชน์และก็โทษของสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะสำหรับสัปดาห์หน้านะคะครูออสและพี่หนุนแก้วจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในเรื่องราวของวันสำคัญทางศาสนาพุทธของเรา นั่นก็คือวันมาฆบูชานั่นเองค่ะ เราจะไปดูกันว่าในวันมาฆบูชาเรามีกิจกรรมอะไรและเราจะปฏิบัติตนอย่างไรในวันสำคัญวันนี้นะคะ ขอให้เด็กๆของของครูออสทุกๆคนนะคะ รอติดตามด้วยเนาะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะครูออสและก็พี่หนอนแก้วจะต้องอำลาเด็กๆไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเรากลับมาพบมาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้า พี่หนอนแก้วคะเราลาเด็กๆกันก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ